ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว อันนี้อยู่บนชั้น 5 ที่โรงแรมที่พักนะครับ ก็มองอีกมุมหนึ่งของทางที่เห็นไกลๆ คือคาสิโน เขาปิดไฟแล้วครับ ก็เลยมองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คาสิโนไพลินแอนด์ฟลามิงโกครับ อันนี้เยอะกว่าเพื่อน เพราะว่าที่จอดรถฝั่งโน้นน่าจะเป็นของเขา เขาก็ไปรับคนเข้ามา คือมัดมือชกเลย เอารถมาส่งถึงที่นี่เลย ส่วนที่เห็นไกลๆ โน้นก็คาสิโนเหมือนกันครับ แต่ตรงโน้นรับเฉพาะคนจีนครับ ต้องแสดงบัตร คนไทยเขาไม่ให้เข้าด้วยครับ <laughs> ตรงนั้นที่เอาคนจีนมาเผาครับ เนี่ยเป็นมุมของคาสิโน วนมองจากโรงแรม อันนี้เป็นร้านอาหารครับ